สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ก็เป็นเลขติดล่างครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันเพิ่นกัด ให้เลขติดล่างมาเก้าศูนย์ห้าเน้นไปที่เก้า จับคู่ สามหางครับผมมีเก้าเจ็ดครับพี่น้องเนาะครับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมเลขติดล่าง เดินดีมากเลยครับผม แล้วก็เลขติดบนเพิ่นกับเข่าคือกันครับผมเก่ามาเชียร์กับลงไปแล้วเด้อครับผมเลขติดบนหรือว่าเลขบนครับ คลิปนี้จะเป็นเลขล่างครับผมล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับอาจารย์สายบุญวัดป่างวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบเจ็ด ครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณ อาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะว่ากันตามสูตรครับผมเลขเพิ่นก็ถือว่าเดินดีมากครับพี่น้องครับ ก็เป็นหนึ่งในสำนักที่น้ำเชียร์นำมาพิจารณาเลขลางน้ำกันเด้อครับผม เอา ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ
ครับ
ครับอาจารย์เกามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ เอาวันนี้ก็มาตามนัดครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็โอ้รอคอยแล้วครับผม เลขติดล่างครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวได้อาจารย์ก่อนอื่นเป็นยังไงเนาะครับผมอ่า ที่ว่าไปเบิ่งการก่อสร้าง ที่ว่าสะพานนะครับผม
อ๋อ ครับครับมื้ออื่นครับมื้ออื่นว่าจะเอาซีแพคไปเทให้อยู่ครับ
อ๋อเป็นมาอื่นครับผม
วันเสาร์ครับ
ครับ
อันนี้ไอ้คุณพ่อเพิ่นใจดีเพิ่นร่วมทำบุญมานำอยู่ครับ
ครับผม ครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะครับครับเนาะ
ครับผม
เอาบัดวันนี้ก็มาเลขลางเนาะครับ
ครับเลขล่างเลขติดล่างครับผม
ตัวนี้ก็ถือว่าถือว่าเดินดีอยู่
เมียนครับอาจารย์
เอา เอาตัวเลขกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเอาวิ่งตัวเดียวก็เลยได้ครับขันซ้ายวิ่งซ้ายหลุด
ครับ
วิ่งตัวเดียวพันที่แปดครับเงินนี้
วิ่งล่างแปดครับผม
เอา เอาเลขสามตัวเหมือนเดิมครับสามตัวมาหนึ่งหนึ่งตัวสองตัวเนาะ
ครับ ครับอาจารย์
มีแปดมีเก้ามีสี่ครับ
แปด เก้าสี่ครับผมเลขติดล่าง
ครับ ครับเด็กคิดล่างครับที่ที่ที่ขึ้นที่เดินดีแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้เอาเอาตัวประกบไปเนาะครับเนาะ
ครับอาจารย์
มีหนึ่งมีสอง
หนึ่ง สอง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดครับผม
แต่ว่าอ่า
ตัว ตัวประกบนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งบ่ครับผม
ครับครับครับ
ครับ ที่ว่าอาจารย์เคย ว่าไว้ตะกี้ได้ครับผมเลขส่วนมากจะประกบคู่กันสองสูตรนี้
แล้วถ้าเน้นตัวเดียวอ่าวิ่งรูดตัวเดียวคือเน้นแปดเลยครับงวดนี้
ครับผม
วิ่งแปด แต่ว่าส่วน ส่วนเจ็ดนี่ ผมจะให้น้ำหนักไปที่บนนั่งวันนี้คิดว่านะครับ
ครับผม
เพราะว่าก็น่าจะมาได้อยู่ถ้ามาก็ถ้าเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดสี่กับเจ็ดแปด
ครับ
สี่จับชุดให้จัก สี่ชุดก่อนนะครับเนาะ
ครับอาจารย์
เน้นๆเลยครับตัวแรกก็คือแปดหาครับ
แปดห้าครับผม เลขยอดฮิตครับผม
สองแปดครับ
สองแปด
แปดสี่
แปดสี่
ก็แปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่งครับ แปดห้าสองแปด
ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับแปดหากับสองแปดครับ
ครับผม
ครับ
แปดห้ากับสองแปดตัวเน้นครับ
ผู้ เป็นตัวเลขดีก็จะให้ ตัวเน้นๆแล้วนะครับเนาะ
ครับอาจารย์ แปดสี่เนี่ยคือเขาจับคู่กันบ่ครับผม
โชคให้ ครับครับอาจจะมานำกัน
อืม ก็เคยมานำกันอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับก็
เลขติดรางของอาจารย์ครับผม
ศูนย์เก้ากับมานำกันอยู่ครับ
แมนแมนหมดศูนย์เก่า
วางหันก็วางหันก็มาจับเก้าเจ็ด ตัวบนตัวล่างใส่กันอยู่ครับวางหันเนาะ
ครับผม อาจารย์จับเก้าเจ็ดอยู่ อ๋อ เอาตัวประกบจากข้างบนมานำ
ครับครับ ถ้าถ้าแปดมากๆถ้าเป็นเก้านี่ก็จะเป็นหนึ่งเก้าหรือว่าสองเก้าจังซี่ก็ได้
กันไว้บ่ครับผม บ่ให้ฟัง
ก็
<laughs> สิหลายตัวติอาจารย์
ว่าหลายตัวนะครับเนาะ
โอ้อาจารย์ว่าจัง
ว่า ให้เน้นๆเลยครับอยากให้ถือกันเมื่อรวดกันเมื่อนี้ครับมันเข้าครับมันเดือดดีคือเก่าครับ
ครับ ว่าหันเพิ่นก็เน้นเก้าเด้อครับผมเก้าก็มาอีหลีครับงวดนี้เน้นแปดแต่ว่าอาจารย์ถือว่าถ้าระวังเก้ามาครับผมจะเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าสองครับ
แม่นครับ นี่แหละกับกอดท่อกันมากกับเก่าซีเท่านั้นแหละครับเลข
ครับผม ครับแต่ว่า จังใดก็ต้องมีให้เห็นเนาะอาจารย์เนาะว่ากันตามสูตรแล้วสามตัว
ครับ
มาถึงสองตัวหรือหนึ่งตัวครับผม ครับ
คิดว่า วันนี้ก็มั่นใจอยู่ครับว่าสิมาอยู่เลข
ครับอาจารย์ นี่นะ
แต่มื้ออื่นพุ่นล่ะครับจะค่อยสิได้ไปเอ่อ
ครับอาจารย์
ซอยเพิ่น สำหรับผู้เพิ่นทำบุญมากก็ขอขอบพระคุณนะครับเด้ออ่าขอ
ครับ ครับอนุโมทนาบุญนำครับพี่น้อง อัน
ครับผมก็ได้
ทำ
ประมาณอยู่สี่คิวล่ะครับ
ครับ
อ่าสี่
ซีคิว
ครับผม จังใดก็
และ
อ่า ติดตามไปเลยนะครับเลขวันนี้คิดว่าแปดน่าจะมาลางอยู่
ครับผม
ตัวเน้นๆก็
แปด
แปดห้าและสองแปดแหละครับ
ครับเด่นล่างมากเลยครับผม แปด เป็นยังไงครับอาจารย์ทาง ผู้เพิ่นไปธุดงค์ทางลาวไหมเพิ่นติดต่อมาบ่ครับผม
อ๋อครับพุ่นละก็ ใกล้ๆเมื่อพุ่นนะครับ
ใกล้ๆมือเนาะอาจารย์เนาะครับผม เสียดายโอ้ศูนย์สี่
ครับครับ
เพิ่นให้ <laughs> เสียดายเด้ออาจารย์ ครับ
เพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่นก็ไอ้ คิดนำอยู่ดอกโอ้ยคือบ่เห็นศูนย์สามอยู่บาทเนาะก็
<laughs> แต้มเดียวเนาะอาจารย์
แต้มเดียว
เห็นเห็นเลขศูนย์สี่อยู่ในก้นบาทครับพี่น้องที่ปู่โทรมาเมื่อสุดท้าย
ครับ
หาตัวครับผมเอาจังใดก็รอครับผม
ไปนะครับเนาะเลขสี่
ครับ
ชุดทาเทียเดินดีนะครับ
ครับผม
เทียสูตรก็ยังเดินดีคือเก่าอยู่ชิดใจก็คิดก็คิดว่ามั่นใจดอกฝันดีพ่อแม่งวันนี้ไหม
ฝันดีจังใดเนาะอาจารย์ครับผม
ฝันว่า ไปเบิ่งเขาเจ้าสาป่าว่าซั่น ไปเปิดเบิ่งอยู่อ่างเขาเจ้าอันเป็นคือจังไหล่ะปลาเต็มอยู่มีแต่ปลาข้าวอื้อๆอยู่
ปลาข้าว
ปลา ข้าวถือถือกินข้าวปลาไหมครับ
โอ้ข้าวปลา
ตอนนี้เขาเจ้าได้ว่า ปลาไปเบิ่งในปลาใหญ่ก็เห็นบ่ซั่นเขาเจ้าเอาปลาคอมาให้มาอุ้มอุ้มเอาตัวบักใหญ่ปลา
ครับ
ไปอุ้มเอาได้เอามือสองมืออุ้มเอาปลาตัวปลาจังได๋มาตัวใหญ่คักซั่นเด้
อืมบ่เจ็ดกับแปดแต่ว่าอาจารย์เน้นแปดเลยเด้อครับผมปลา
ปลาปลาคอสองตัวเพิ่นว่า
ครับ
อุ้มอุ้มไปไปไปสั่ง เบิ่งฝันสองคืนสามคืนฝันเห็นแต่ปลาแม่ก็สิบ่มีแปดคือบ่เลขก็เฮ็ดเข้าแปดพอดี
ครับผม
มาก็แปดห้ากับสองแปดแล้วเด้อเรื่อยๆยกช่องเลย
ครับสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ก็ติดไว้เด้อครับผม ครับเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขล่างครับพี่น้อง ครับ
ครับฟันแปดแล้วครับงวดนี้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวมีมีลาภเนาะครับเนาะได้เงินใส่ได้เงิน
ครับ
นะครับครับ
เอาเก้ามาเชียร์กะ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับสิรบกวนเวลาทำงานอาจารย์ส่ำนี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขล่างครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับ หมวดวังหันเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์ห้าครับผมเป็นเลขเด่นครับแล้วก็เน้นไปที่เก้าครับผม แต่ก็จับคู่เก้าเจ็ดพร้อมครับงวดนี้เพิ่นให้ แปดเก้าสี่ครับผมเน้นไปที่แปดครับผมหรือว่าวิ่งแปดครับ วิ่งแปด ตัวประกบหนึ่งสองห้าเจ็ดครับพี่น้องหนึ่งสองห้าเจ็ดแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้จับหมดเด้อครับผม บ่ได้จับหมดทุกตัวครับ ถ้าจับมาตุกตัวเพิ่นก็สิ จับที่ว่าเอาแปดมาประกบนี่แหละครับพี่น้องเนาะแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดครับผม ที่เพิ่นจับให้เน้นๆก็สิมี แปดห้า สองแปดครับผมตัวเน้นเลยครับพี่น้องแปดห้าและสองแปด ครับ อีกสองหางก็คือแปดสี่และแปดหนึ่งครับผม แปดสี่และแปดหนึ่ง ครับถ้าพี่น้องฟังในคลิปครับพี่น้องครับผมเพิ่นว่าถ้าเกิด แปดบ่มากก็จะเป็นเก้าเป็นใดคือเก้าหนึ่งกับเก้าสองเลยครับผมครับอันนี้ ฟังเป็น ขอระวังไว้ซื้อครับผมแต่ว่าตามสูตรแล้วแปดเด่นสุดแล้วครับพี่น้องเนาะเลขล่างของอาจารย์ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟัง เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับขอให้โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องสิบหกมีนาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ